ได้ มันไม่มีอะไรครับ อันนี้ก็ traction
อันนี้ปิดอ๋อเอารอบนี้ก่อน
เดี๋ยวดูว่าอันเนี้ย ถ้า traction control ดี เดี๋ยวบิดตัวละ หมด เห็นไหมครับ หมด รีโวขึ้น อาการอาการนี้รีโวขึ้น อ่ะกดมา ได้ได้ ford ก็ได้ ford ก็ได้ คือเราต้องอย่าหยุด เติมคันเร่งอีกนิดนึง ford สามจุดสอง นะครับ ยังลอง traction กันอยู่นะครับ ว่า traction control จะสู้ได้ขนาดไหนนะครับ ลองขาลงนะครับ เมื่อกี้ผมลงด้วย คุณกิตคุณกิตคุณกิตเดี๋ยว คุณกิตคุณกิต ford สามจุดสอง พวงมาลัยออกขวาครับ ขวานิดนึง ขวานิดนึง ตรงเลยครับ พวงมาลัยต้องออกขวาครับ เมื่อกี้แบะซ้ายไว้ครับ โอเค
แล้วใช้เวลานานไหมคะ
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
แต่อาจจะมากกว่านั้น ก็บอกว่าเดือนหนึ่ง แต่เขามีอะไรเลยก็น่าจะเร็วเนาะ
ใช่
เราช้าตรงที่เสียประกัน พอเขารื้อออกมาแล้วปุ๊บเขาต้องตั้งว่ามีอะไรเสียบ้างเท่าไหร่
อ๋อแล้วไปตั้งงบเบิก
ใช่แล้วประกันก็ต้องมาดูว่า
โอเค นี่ก็จะลอง traction control นะครับ เราจะขึ้นแบบช้าๆ เดี๋ยวจะเกิดการกระดกขึ้นมานะครับ เกิดการกระดก เพราะว่าเขาเรียกว่าทะแยงแขวนและขึ้นเนินด้วย ถ้าเจ้าของถอดใจ อ่า สู้เรียบร้อย traction control อ่า มันต้องใช้ระยะฟรีนิดนึงนะครับ เราถ้าเราเรียนรู้จากมันนะครับ มันก็จะสู้ต่อได้นะครับ traction control ของ สี่ แอล กับ Ranger สามจุดสอง ไวด์แทร็ก ครับ พวงมาลัยออกขวาครับ ออกขวาครับ พวงมาลัยออกขวาครับ ขวามือ ขวามือ
ได้มันได้
ออก อ่า พวงมาลัยช้อนซ้ายไว้นิดหนึ่ง ซ้าย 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 โอเค อย่างเงี้ยพี่โอเล่ ถ้าพี่ลงอ่ะ ถ้าพี่หุบล้อ อ้าว อันนี้ครั้งนี้ diff lock ครับ จะไม่มีคำว่าฟรีครับ เพราะดันด้วยล้อหลัง เราจะไม่เล่นรถแรงครับเบาอย่างเดียวครับ
ล็อกไปนิ่ม
อ่า diff lock ดันอย่างเดียวเห็นไหมครับ diff lock จะนิ่มอย่างเดียวไม่มีฟุดฟุดเลยไม่มีฟุดฟุดเลย นิ่มๆนะครับ อันนี้เราจะเป็น Ford Ranger สามจุดสอง สี่ โล ลอง traction control ครับ ลอง traction นี้เดี๋ยวมันจะมีล้ออ่า อ่ากดต่อ อ่า กดต่อ สู้ด้วย traction ทั้งนั้น traction จะฟึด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 นะคุณกิต
ครับ
traction control ล้วนๆ สามจุดสอง Ranger Wildtrak สี่ Slow Diff Lock แต่ใส่ สี่ Slow กับ Traction Control เดินเบาๆ นิ่มๆ นะครับ ที่บ่อดินหนองจอกไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างๆกันนะครับ เราจะเทคแบบ นี่ชะง่อนผาซอกผา ขึ้นไปง่ายๆ เดินเบาๆ เดี๋ยวแขวนแล้ว ปั๊บแขวนเรียบร้อยดันแท็ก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 บันไดขุดทรายไปนิดนึง
ไม่เป็นไรก่อนค่ะ
สนับสนุนโดยยางฮันกุกไดนาโป เอ ที ทู โดย บีคอมการยางจังหวัดลำปาง ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง
Ranger สามจุดสอง Wildtrak มานิ่มๆครับคุณกฤษ เดิมสนิททุกอย่างจะยาง เอส ที เดินเบา ค่อยๆขึ้นด้วย traction control บิดตัว โอ้โห นี่ traction control นิ่ม สบาย โอ้เจ๊บอกโอ้โห สบาย รถอาเฮียเราสบายจริงๆ
เริ่มเรียนแล้ว